เพราะปกตินี่เราจะไม่เจอพวก อ่าเรโน่เราจะเจอพวก deck quest เนี่ย พอเขาเล่น deck quest นี่เราก็จะโอเค ไอตัวจั่วเพิ่มหนึ่งหนึ่งดีไหมครับ น่าจะดีนะ เออผมลืมนึกถึงไปเลย เพราะว่าผมเอาแต่คิดว่าอันเก่าไง น่าจะดี น่าจะดีมากเลยด้วยซ้ำให้เขาจั่วแล้วก็นั่น
วลีลาแซงกรีนา
โอเค ผมได้ combo แล้วผมคิด combo ได้ละ
พบกับวลีลาแซงกรีนา
อะไรเนี่ย
ระวังตัวให้ดี ไม่ต้องห่วง
<laughs> ขำขำทำไมครับ ผมว่านักไอ้นักข่าวเก่งมาก นักข่าวเก่งมาก แล้วก็เรานักข่าวแล้วเรา conceal มัน
สุขสันต์งานฉลองวินเทอร์เบย์
นักข่าว conceal ใช่ไหม turn ต่อไปให้มันจั่วกระจายแล้วแล้วก็นักข่าวกระแทกหน้าเลยสิบล้านอะ damage อะ มันก็ยัง pirate อยู่ดีอะ นี้เราก็อ้วกนะเส
จุดจบใกล้เข้ามาแล้ว
ตอนนี้เซิร์ฟอ่าอเมริกาครับ เล่นได้แล้วอ่ะ คือแบบหนีไปไหนก็ไม่มีทางรอดจากไอ้ deck อย่างนี้จริงๆอ่ะ โอ้โหไพ่อยากกดยอมแล้วนะเนี่ย นี่เป็นยุคสมัยที่ทุกคนจะออกทะเลสินะ ใช่ ไม่มีใครเลยที่แบบว่าไม่ไม่คิดจะแบบเป็นลูฟี่บ้างสักคนอ่ะคิดจะออกทะเลอย่างเดียวเลยอ่ะ ทำอะไรไม่ได้ก็จะเอาอาวุธตีแล้วก็สร้างอาวุธ ชิฟเหรอ ผมมาโจยอย่างนี้ดีกว่า โอเค โอเค เรามาเพิ่มดีกว่า เรามาเพิ่มการเล่นมั่งดีกว่า
เราต้องการแก้แค้น
ยังไงมันก็ต้องมีสักคนหนึ่งอะที่ถูกอยู่แล้วแหละ ศัตรูก็เริ่มสงสัยในตัวผมแล้ว ผมเชื่อแบบเฮ้ย เราว่าไอ้ rogue ตัวนี้มันแปลกๆนะ
ลุยเลยนะ
ผมอะแปลกๆ จริงๆไม่น่าตี ถ้าเราใช้ไอ้นี้นะ มันจะใช้ได้ ถ้าสมมติว่าคู่ต่อสู้อะหรือว่าตัวฮีโร่มันเองอะพลังชีวิตเต็มเราสามารถใช้เนี่ยเชือดห้า damage ได้
ขอบใจ
เอ๊ะมันก็กึ่ง pirate แต่มันก็กึ่งไม่ใช่ไม่ใช่ยังไงไม่รู้นะ ทุกคนรู้อะไรไหม เรามีสิทธิ์ชนะ ผมรู้สึกว่าเรามีสิทธิ์ชนะ
ลุยเลยนะ
แล้ว แกจะซานเขาไง แกจะซานอะไอไอไอ ข้ามีข้อเสนอดีๆมาให้ไอ้นั่นน่ะ ข้ามีข้อเสนอดีๆมาให้
ข้ามีข้อเสนอดีๆมาให้
จะจั่วให้เละเลยจะให้จั่วให้ จะให้จั่วจน จนคุ้มค่าคุ้มค่าการใช้งานเลยครับ conceal ก็ได้นะโอ้ หยุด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  เขาเรียกว่าหว่านเหยื่อก่อนเราต้องหว่านแห เก้าใบฮะเราไม่อยากฆ่าเจ้านี่ไงเราไม่อยากฆ่าเจ้านี่ไง เราเราต้องให้มันจั่วอีก ยังน้อยเกินไปเพื่อน มันยังน้อยเกินไป
ลุยเลยนะ
เล่นพลาดเลย โอเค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  ไม่สิไม่สิไม่สิข้ามีข้อเสนออะไรอีกไหมเขาเสียดีแล้วนะเขาเสียดบหนึ่งเขาเสียใจหนึ่งไอ้นั่นนะ อ่ะจั่วเข้าไป สหายข้าผมไม่คิดจะจั่วหรอกนะ เดี๋ยวผมจะยัดกล้วยให้มันละเพราะออกชั่นเนียนั่นแหละจะจั่ว ตี hero power ผ่านผมอยากเห็นมากเธอทำไมผมเล่นลิงจริงๆนะ จั่วจนต้องร้องขอชีวิต
ยังไงดี
อย่านิ่งครับอย่านิ่ง อย่านิ่งครับ ผมลุ้นอยู่เนี่ย ผมมีสิทธิ์ mill เขาได้โดยที่ไม่จำเป็นที่จะแบบ ต้องทำอะไรเท่าไหร่เลย ไม่แบนมุก้าแบนมุก้าไรประโยชน์เพราะว่าไพ่เขาเต็มอยู่ดี นั่นแหละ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  การ์ดเขามีกี่ใบสิบใบอะ แบนไปก็เท่าเท่านั้นอะตอนเนี้ยเราฆ่าได้เราทำลายได้นะเนี่ยเราทำลายการ์ดสี่ใบเขาได้ครับ ก็ก็เอาสิ เอาสิสี่ใบเลยนะและห้าใบอีกนะโอ้โห
มีความลับรอให้เรา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับพอดีเราจั่วสิบใบแต่เขาทำลายสี่ใบเต็ม
อยู่
เชิญครับ
การ์ดเต็มมือแล้ว
โอ้ฮะ bye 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 ครับ เอส ไอ อีกตัวหนึ่ง bye bye ครับโคบลัด <laughs> โอเคโอเคโอเค ฆ่ามันไอ้เจ้าเดรกเนี่ยเกะกะบอร์ด ไร้กาดได้โล่
การ์ดเต็มมือแล้ว
<laughs> รู้สึกว่าตัวเองชั่วร้ายขึ้นมาทันทีครับเพราะฉะนั้นเปลี่ยนเกมครับ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนเกมนะ ทุกคนครับในแชทครับ
ข้ามีข้อเสนอดีๆมาให้
คุณยังจะมีข้อเสนออะไรอีกคะคุณยังจะมีข้อเสนออีกเหรอ รู้สึกชั่วร้ายฮะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเล่นเกมนี้กับผมครับ เกมแห่งกับดัก ทุกคนจะได้รับกับดักสี่ใบครับ แล้วก็การ์ด synchro อีกใบหนึ่ง คุณต้องเลือกได้แค่การ์ด synchro เท่านั้น ถ้าคุณไม่ได้ คุณจะแพ้ทันที แล้วคุณจะเจอแต่ ซองของคุณนะจะมีแต่ โบกิว sniper เต็มไปหมดนะครับ แต่คุณผมผมมีสิทธิ์ขู่คุณได้ ผมมีสิทธิ์ขู่คุณได้
ต้องรีบเลือกแล้ว
หนึ่งในห้านะ
อาคีจะต้องชนะ
<laughs> โอเคโอเคโอเคใจเย็นๆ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 โอเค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 น่ารักน่ารักบอร์ดคุณน่ารัก เล่นมุกก้าก่อนไหมเราจะเล่นคิงมุกก้าเพื่อทำลายสามใบในบอร์ดเขาไหมอะ โอเคเล่นมุกกล้าก่อนละกัน เพื่อเพิ่มกล้วยให้เขาหนึ่งใบ แต่ว่าถ้าเล่นแวนแต่เราจะเรามี prep ไงเรามี prep ไง prep แพร เอาไปหนึ่งลูก ไม่จำเป็นต้องสองหรอก
เจ้าเป็นอดีตไปแล้ว
preparation ขึ้นมือ แต่ว่าบอร์ดมือเต็ม เพราะฉะนั้น minion ในบอร์ดจะตายครับ สวยงาม มีอะไรจะพูดไหม คุณ rogue เวอร์แดน คุณเวอร์แดนครับ คุณมีอะไรจะพูดไหม
ร้ายกาจมาก
นั่นแหละที่ผมอยากได้ยิน
ต้องรีบเลือกแล้ว ลุยเลยนะ
โอเค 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 ต่อเข้าไป อ่า เราจั่วได้ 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 โอ
ลุยเล้ยนะ
ไม้ตาย
การ์ดเต็มมือแล้ว
โอ้ เสียอีวิทนะ แล้ว damage คุณจะมาจากไหนเนี่ย
ใครมัน
เฮ้ย แล้วไอ้การ์ดกับดักของเราล่ะ
ข้ามีข้อเสนอดีๆมาให้
ไร้กาดเหรอ ผมเนี่ยนะไร้กาด โอ้ มีเพิ่มกล้วย อยากจ่วยใช่ไหม โอ้โห เป็นห้า รู้สึกว่าจะตายอยู่ดีนะห้าของคุณอะไหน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  gang up เรามาละ แต่ผมขอฆ่ามันนะ เพื่อความปลอดภัยของตัวผมเอง โอ้ เราเล่นได้หมดเลยนี่หว่า เนอะ แต่เราจะ conceal ไม่ได้ไง ผมอยาก conceal ไง เอาเป็นว่า งั้นเอาเป็นว่าเล่นคิงมุกกล้า เชือดมัน
เลือกยาก
ฆ่าเจ้าตัวขวา เดี๋ยว turn ต่อไปก็น่าจะจบแล้วเนาะ เพราะว่าเพราะว่าคิงมุกกล้าเนี่ยจะให้กล้วยเขาเลยนะ เขานี่ได้รับการ์ดในการ buff มือ ซึ่ง ซึ่งเป็นการ์ดที่มีค่ามากๆครับในในในตอนเนี้ย เห็นไหมเขาได้กล้วยขึ้นไปอ่ะ คือแบบมันเป็นการ์ดจ่ายหนึ่งนะ ที่สามารถมอบหนึ่งหนึ่งให้กับ minion หนึ่งตัวได้ แล้วเขาได้ถึงสองใบ นี่คือผมอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่มากแล้ว เออจริงเพราะเขาได้กล้วย
ร้ายกาจมาก
แบบแต่ผมผมยอมให้ตัวเองอ่ะอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ครับ
สุขสันต์วันฉลองวินเทอร์เวิลด์ให้ยอด
ผมทำลายตัวเองทำตัวเองทิ้งอย่าเพิ่งยอมสิเพื่อนอย่าหนีสิ มันหนีไปแล้วอ่ะ มันหนีไปแล้วอ่ะ